สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กลับมาอีกครั้งในรายการธรรมะในโลกทำงาน รายการที่จะพาใจเรานุ่มลงในวันที่โลกแข็งขึ้น วันนี้เรามีเรื่องจริงที่อยากให้เราทุกคนได้ฟัง และทบทวนหัวใจตัวเองไปพร้อมกันค่ะ
และเรื่องที่เราจะเล่าในวันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ แต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในทุกที่ทำงาน และกับทุกคนที่เคยไว้ใจใครบางคน คนที่เราช่วยเหลือด้วยใจ แต่กลับกลายเป็นคนที่ทำให้เราเจ็บที่สุด
แหม เรื่องใกล้ตัวมากเลยนะคะ ใช่ค่ะ เธอชื่อพิมพ์ เป็นหัวหน้าฝ่ายวางแผนของบริษัทสื่อออนไลน์แห่งหนึ่ง พิมพ์เป็นคนเงียบ สุภาพ และที่สำคัญคือให้โอกาสคนรุ่นใหม่เสมอ หนึ่งในคนที่พิมพ์ผลักดันมาตลอดก็คือ ฝน เด็กฝึกงาน ที่เธอสอนงานอย่างเต็มใจ
แต่วันหนึ่ง ฝนคนนั้นกลับใช้โอกาสที่พิมพ์มอบให้ ไปแย่งชิงเครดิตทั้งหมด แถมยังปล่อยข่าวลือว่าพิมพ์ล้าสมัย หัวโบราณทำให้ทีมไม่ไปข้างหน้า พิมพ์รู้ทุกอย่างนะครับ แต่เธอเลือกที่จะเงียบ
เงียบเหรอคะ แหม เป็นดิฉันคงทำไม่ได้แน่ แต่ใช่ค่ะ พิมพ์เงียบ แต่ไม่ใช่เพราะไม่เจ็บนะคะ พิมพ์รู้สึกเหมือนถูกแทงจากคนที่ไว้ใจ ไฟในใจแทบจะลุกขึ้นเผาทุกอย่างที่เธอเคยสร้าง เธอเกือบส่งอีเมลเพื่อแฉความจริง เกือบตอกกลับเพื่อเอาคืน
แต่โชคดีที่คืนนั้น เมื่อพิมพ์กลับบ้านมา แล้วเปิดคลิปเสียงของหลวงปู่รูปหนึ่งที่เธอเคารพ เสียงของท่านพูดเบาๆว่า คนเขาทำร้ายเรา มันเหมือนไฟมาไหม้ใจเรา เราจะสาดไฟกลับ หรือจะเอาน้ำเมตตาราดลง มันขึ้นอยู่กับว่า เราอยากให้ใจเราเป็นอะไร เป็นไฟ หรือเป็นน้ำเย็น
แล้วพิมพ์เลือกอะไรคะ
ประโยคนั้นทำให้พิมพ์หยุดครับ เธอเริ่มหายใจลึกๆ และกลับมามองใหม่ เธอเห็นว่า ฝนไม่ได้เป็นศัตรู แต่เป็นเด็กที่หลงกลความสำเร็จชั่วคราว ไม่ใช่คนร้าย แค่เป็นคนหลงทาง
ใช่แล้วค่ะ และในวันรุ่งขึ้น เมื่อพิมพ์เข้าประชุม เธอก็ไม่พูดถึงเรื่องข่าวลือ ไม่แฉใคร ไม่เอาชนะ แต่เสนอว่าให้ทีมเวียนกันรับผิดชอบงาน และทำรายงานแบบรวมผลงาน ใช่แล้วค่ะ เธอมองหน้าฝนและพูดเพียงว่า ที่นี่ไม่มีใครเป็นเจ้าของความสำเร็จคนเดียว
วันนั้นฝนเงียบไปเลยครับ แต่หนึ่งสัปดาห์ถัดมา ฝนเดินมาขอโทษพิมพ์โดยไม่พยายามแก้ตัวใด ๆ พิมพ์ยิ้มแล้วพูดแค่ว่า มันจบไปแล้วนะ ไม่ต้องย้อนหรอก เราไปต่อกันเถอะ ใช่ครับ มันคือชัยชนะที่ไม่มีใครแพ้ เพราะพิมพ์เลือกไม่สร้างไฟใหม่ในใจใคร นี่แหละครับคุณผู้ฟัง คือเมตตาบารมีที่แท้จริง
ในพระไตรปิฎกมีบทบาลีบทหนึ่งที่พิมพ์เหมือนใช้ชีวิตตามเลยค่ะ เมตตาหิตะสุขุกามนา แปลว่า เมตตา คือความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข
ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นครับ และเพราะเมตตาไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่เป็นความกล้าที่ยิ่งใหญ่ เพราะมันคือการไม่โต้ตอบความโกรธด้วยความโกรธ แต่ตอบกลับด้วยความเย็น เพื่อหยุดวงจรแห่งไฟ
คุณผู้ฟังบางคนอาจกำลังเจอเรื่องคล้ายพิมพ์ใช่ไหมคะ บางคนกำลังถูกหักหลัง ถูกเข้าใจผิด หรือถูกทำร้ายจากคนที่เราเคยช่วยไว้ อย่าเพิ่งด่วนตอบกลับด้วยไฟนะคะ เพราะไฟที่เราสาดออกไป สุดท้ายอาจเผาใจเราด้วย
ใช่แล้วครับ ลองถามตัวเองแบบที่หลวงปู่ท่านว่า เราอยากให้ใจเราเป็นอะไร เป็นไฟ หรือเป็นน้ำเย็น
เช้านี้เราขอฝากธรรมะไว้เพียงสั้นๆนะคะ เมตตาไม่ได้เปลี่ยนโลกในวันเดียว แต่เปลี่ยนใจคนที่เคยเผากันได้ในวันหนึ่ง
ธรรมะในโลกทำงานวันนี้ ขอเป็นแรงใจให้ทุกคนเลือกความเย็นแทนความร้อน เพราะบางครั้งเราชนะได้โดยไม่ต้องชนเลยครับ
สวัสดีค่ะ ขอให้ใจทุกดวง เบาและอุ่นเสมอ
สวัสดีครับ